สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต่อเนื่องเลยนะครับท่านตอนนี้นั้นก็ได้มีภาคสองออกมาแล้วครับท่านผู้ชม เลยส่งผลให้มือปราบ อี เอ นั้นต้องกลับมาอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมนั้นเริ่มจะวางมือไปได้ชั่วครู่ชั่วยามครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็มาถึงคิวคุณพ่อบ้างครับท่านหลังจากที่คุณลูกนั้นออกมา top form ไม่หยุดยั้งและบุ๋มปนัดดาก็ลั่นว่า มึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่จำผิดจำผิดโทษโทษอีเอโทษเฮ้ยฟังอยู่แล้วขอโทษด้วย โดยบุ๋มปนัดดาบอกว่าถ้าไม่ฉลาดนักนั้นให้หุบปากนะครับท่านผู้ชมแต่ที่ดีน่าจังออกมาบอกข่าวก่อนนั้นหยุดเถอะอีเอหุบปากนะครับท่านแต่ไม่สามารถมีอะไรมาหุบได้ครับท่านผู้ชมอาจจะต้องใช้ตะกร้อที่ครอบปากอะไรสักอย่างหรือเปล่านั้นต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยอีเอลั่นว่าจะไปฟ้องบุ๋มปนัดดาและจะเอาเงินจากการชนะคดีนั้นไปให้เด็กนักเรียนครับท่านไปให้เด็กวัยรุ่นนั้นสวมใส่แต่งตัวมิดชิดนะครับท่านผู้ชมโดยอะไรวะเนี่ยไทยรัฐแจ้งเข้ามาอีเอเตรียมฟ้องบุ๋มปนัดดา เอาเงินไปให้พ่อมึงซื้อลงไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วตาไฟอีกแล้วโอ้ยเอาเงินให้เด็กยากจนแต่งตัวเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมด้านบุ๋มปนัดดานั้นก็ออกมาฟาดเรียบไม่ยั้งครับท่านนางสาวไทยนะครับท่านผู้ชมชนะเลิศเมื่อปีสี่สามนั้นกับนางงามสิบบาทครับท่านหรือว่าจะสองบาทห้าสิบตังค์นั้นผมไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจคือวงการนางงามนั้นบอกว่าอีเอ อีควายเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมบอกว่าไม่ได้อยู่ในวงการนางงามแต่อย่างใดครับท่านและหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั้นก็ได้ลงข่าวครับท่านผู้ชมเมื่อปีสี่สี่สมัยเดียวกับที่นุ้ยสุจิรารุ่นพิพักษ์สวยอย่างเหลือกันเลยทีเดียวขวัญใจของผมนั้นได้เป็นนางสาวไทยโดยระบุว่า อะไรวะหนูเอ ลูกทวีนะครับท่านผู้ชมตกรอบเพราะฟันเหยินฟันยื่นฟันยาวครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเหมือนฟันม้าฟัน อะไรสุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมและวันนี้เราได้ รับเกียรติครับท่านไม่ใช่จากบุ๋มปนัดดาไม่ใช่จากอีเอไม่ใช่จากไอวีแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้มีสุทธิชัยครับท่านได้เรียนสายบอกออกไปนะครับท่านผู้ชมวันนี้สุทธิชัยหย่อนจะมาพบเจอกับเราครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ตำรวจได้ไปบุกฟาร์มครับท่านเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นคิวของพ่อนั้นและมันจะชอบออกมาโด่งดังควบคู่กันอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมหลังจากครั้งก่อนนั้น ตัวลูกออกมา top form ได้ไม่ทันไรครับท่านพ่อก็เลยไม่ไหวต้องออกมาชนเด็กนะครับท่านผู้ชมอะไรนั้นก็ไปแย่งไมโครโฟนก็วุ่นวายไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องให้คุณสุทธิชัยมาอ่านข่าวครับท่านโดยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมนั้นเกิดมาใช้ระยะเวลาชั่วนาตาปีครับท่านเป็นนักข่าวในเครือสำนักงานข่าวเดอะเนนะครับท่านผู้ชมและได้ไปศึกษาข่าวอยู่ที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรเลีย เกิดมาชั่วนาตาปีครับท่านเพิ่งเคยประสบพบเจอนะครับท่านผู้ชมครับกับเอ่อ ตระกูลสองพ่อลูกนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะใกล้คุกขึ้นไปขึ้นทุกทีแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นสุดแท้แต่แต่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับผงะซากกระดูกสัตว์กองเกลื่อนเหม็นคุ้งข้างบ่อจระเข้ทวีไกรคุปขายหัวหมาก็มีนะครับท่านผู้ชมหมายความว่าเป็นหมาที่โดนยิงตายหาตายโหงหน้า เซเว่นเมื่อครั้งก่อนนั้นเมื่อช่วงนาตาปีที่ผ่านมาหรือเปล่านั้นสุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมโดยเป็นหมาเพศเมียถ้าผมจำไม่ผิดครับท่านส่วนทางด้านของสถานการณ์ของลูกสาวของเธอนั้นก็ยังคงคาราคาซังไม่หยุดยั้งครับท่านโดยได้มีการออกมาบอกจากสำนักงานข่าว Nutview Channel ว่าเป็นอีโง่เล่นระเบิดนะครับท่านโดยผมก็พยายามที่จะเจาะแสวงหาข่าวเพื่อมาตีแผ่ชี้ชัดสังคมไทยนะครับท่านผู้ชมก็เชิญกลับไปพบกับสถานการณ์ข่าว Nutview ก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้กลับมาแล้วครับท่านโดยข่าวสดแจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชมขอบคุณครับสุสุทธิชัยหย่อนแต่ตอนนี้เริ่มไม่หย่อนแล้วครับท่านตอนนี้แอร์หนาวขึ้นเรื่อยๆครับคุณสุทธิชัยขอบคุณเหลือเกินโดยข่าวสดแจ้งเข้ามาผงะซากกระดูกสัตว์กองเกลื่อนเหม็นคลุ้งข้างบ่อไอ้วี มึงอย่าพึ่งเลยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยตาไฟอีกแล้วแม่มึงเอ้ยผงะซากกระดูกสัตว์กองเกลื่อนเหม็นคลุ้งข้างบ่อจระเข้ทวีไกรคุปขายหัวหมาก็มีนะครับท่านผู้ชมอย่างที่คุณสุทธิชัยเรียนไขแถลงข้างต้นบอกไปนั้นว่าไม่ทราบว่าเป็นหัวหมาหน้าเซเว่นหรือเปล่าแต่จำนวนมันมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมอาจจะกลับมาสิงสู่หรือว่าสิงร่างปากลูกสาวมันหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ ขายหัวหมาก็มีนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เครื่องประหารหัวสุนัขแต่อย่างใดอันนั้นเอาไว้ตัดหัวมันนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องหาอะไรที่มันต่ำกว่าชั้นยิ่งกว่าหัวสุนัขนะครับท่านอาจจะเป็นหัว ตัว ตัวเฮียตัวเงินตัวทองหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจแต่เมื่อวานกองปราบครับท่านกองปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบกปตสนะครับท่านผู้ชมนำโดยพันตำรวจเอกวัชรินทร์ภูสิทธิ์นะครับท่านรองบกปตสนั้นตอนนี้ก็ได้ไปบุกลุยทวีไกรคุปไอ้วีฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มเลยตอนนี้อย่าเพิ่งหัวเราะหยุดหยุดวางส้อมช้อนด่วนอย่าเพิ่งแดกข้าวมาฟังข่าวนี้ก่อนอย่างด่วนๆกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยวีระสมความคิดนั้นก็ได้พานะครับท่านผู้ชมไม่ได้พาทัวร์ไปลงแต่อย่างใดนั้นอีเอลูกมันโดนครับท่านโดยการตรวจสอบครั้งนี้กำนันตำบลท่าเคยผู้ใหญ่บ้าน นำที่ดินมาชี้ที่ของทวีไกรคุปนะครับท่านผู้ชมนอกจากนี้บริเวณที่บ่อเลี้ยงจระเข้ เออเอ้ยมีการขออนุญาตจำนวนพันห้าสิบตัว ไว้แต่ควายวี เอ้ยไม่ใช่ โอ้ยแบ่งการเลี้ยงหลายบ่อนะครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวโดยจระเข้นั้นมีลักษณะท่าทางหิวโซครับท่าน โดยสุทธิชัยหย่อนก็กลับมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นจระเข้หลาย พันตัวนะครับท่านผู้ชมครับเป็นอะไรที่บรรเจิดอย่างเหลือล้นกันเลยทีเดียวโดยเจ้าหน้าที่ได้บันทึกภาพบันทึกเป็นหลักฐานนอกจากนั้นยังพบกองซากสัตว์โครงกระดูกสัตว์ไม่ทราบชนิดนะครับท่านผู้ชมหมายความว่าเราต้องเจาะจงว่าใช่กระดูกคนหรือกระดูกอะไรหรือเปล่ามีการงาบหัวมนุษย์ไปแดกหัวกระบาลที่นั่นหรือไม่เป็นสิ่งที่น่าจับตามองต่อไปครับท่านนะครับท่านผู้ชมโดยไม่ทราบชนิดพบซากกระดูกโครงสัตว์โอ้อะไรกันวะเนี่ยบางชิ้นมีลักษณะคล้ายกับหัวเอ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยคล้ายกับกะโหลกหัวสุนัขเออจึงส่งกลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณจอบ่อบ่อจระเข้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปว่าเคยมีใครโดนงาบไปแดกหัวกระบาลหรือยังนั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่ตอนนี้ที่แน่ใจคือบุ๋มปนัดดานั้นบอกว่าจะต้องฟ้องอีเอนะครับท่านผู้ชมและจะเอาเงินไปให้หมาจรจัดนั้นก็ไม่ทราบว่าจะหมายถึงรวมถึงสุนัขเพศเมียตัวนั้นหรือเปล่าที่โดนสังหารหน้าเซเว่นนั้นผมก็ไม่ทราบได้นะครับท่านแต่บุคคลฟาร์มทวีไกรคุปต์นะครับท่านผู้ชมวันนี้พ่อทวีขอเฉิดฉายหลังจากที่เงียบหายไปชั่วครู่ชั่วยามครับท่านออกมานะครับท่านผู้ชมถล่มคนนู้นไม่ยั้งชนไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชมโดย อันนี้อะไรว่าข่าวสดอีกแล้วบุกไล่เออคนไล่ทวีไกรคุปต์พบบ่อจระเข้นับพันตัวพังงะเอกสารที่ดินทิ้งเกลื่อนนะครับท่านผู้ชมโดยเอกสารที่ดินที่กล่าวไปข้างต้นนั้นก็มีชื่อของปารีณาปรากฏอยู่ครับท่านโดยปารีณาหีบศพยังคงพัฒนาการต่อลงเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดไปผม พูดผิดเฉยๆโดยตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการทดลองครับท่านต้องรอให้มันลงไปตายนอนเองก่อนนะครับท่านผู้ชมถึงจะมีหลุมศพนี้โดยก็ไปค้นกันอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่วนบุ๋มปนัดดานั้นก็ฟาดมากแม่นะครับท่านผู้ชม บอกว่าอื แบมือรอได้เลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะกรวดน้ำไปให้หรือจะแผ่ผลบุญไปให้นั้นก็ยังต้องจับตามองอยู่เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมและอีเอก็ชิมอะไรวะ ชิงแจ้งความบุ๋มปนัดดาตามที่แถลงเงื่อนไขไปแล้วนั้นนะครับท่านผู้ชมท้าลงสสเขตแข่งครับท่านเอาแล้วมึงตอนนี้แนวหน้าแจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชมปารีณาชิงแจ้งความบุ๋มปนัดดา เพราะท้าลงสสเขตแข่งแต่ไอวี มึงฟังเออไม่มีไม่ได้มีในนะครับท่านผู้ชมโดยอีเอนั้นก็บอกว่าให้มาลงในเขตอะไรนะที่มันอยู่นะครับท่านผู้ชมอะไรบันบึงบึงเนี่ยช่างแม่มันไปก่อนนะครับท่านโดยเธอโพสต์ว่าอยากเห็นปนัดดาลงสสเขตปารีณาไหมคะอย่านี้ไปลงเขตอื่นนะคะก็ทำให้ผมนั้นรู้สึกว่าไอ้นี่มันจะเริ่มดักดานเข้าไปขึ้นทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชมระดับ ด็อกเตอร์บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนั้นไม่ใช่เกตที่จะเป็นสสนะครับท่านผู้ชมนั้นเกตรัฐมนตรีเลย โดยอีโง่เล่นระเบิดนี้ก็ยังคง ไม่รู้จะพูดยังไงดีเลยนะครับท่านอันนี้ก็โอ้โห อ่าอ่ะเจอบุ๋มปนัดดาแล้วครับท่านโดยอันนี้ไม่ใช่สงครามนางงามนะครับท่านผู้ชมโดยบุ๋มปนัดดานั้นเป็นนางงามอันนั้นเรื่องจริงครับท่านแต่คนหนึ่งนั้นไม่ใช่เป็นแค่สิบบาทนะครับท่านผู้ชมนางงามสิบบาทตามที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงได้ออกบอกมาแถลงไขไว้เมื่อหลายเดือนก่อนนั้นอันนี้ฝ้าของเดลินิวบุ๋มลั่นฟ้องอีเอบุ๋มลั่นฟ้องเอไม่ใจอ่อนเจรจาหาเงินเลี้ยงข้าวน้องหมาจรจัดครับท่านโดยเดลินิวออนไลน์ต่อสายตรงหาบุ๋มปนัดดาถามชัดบุ๋มเตรียมเล่นการเมืองหรือไม่เจ้าตัวยันไม่ใจอ่อนฟ้องสสปารีณาแน่หาเงินเลี้ยงข้าวน้องหมาจรจัดและกวดน้ำสุนัขตายหน้าเซเว่นกวดน้ำสุนัขตายหน้าเซเว่นก็ไม่มีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยยังคงตาฝาดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวช่วงนี้นั้นสายตามีปัญหาครับท่านก็ต้อง แม่มึงเอ้ยกูจะพูดยังไงดีวะคน มีบุคคลเพียงไม่กี่คนนะครับท่านผู้ชมที่จะไปทำให้บุ๋มปนัดดาออกมาตอบโต้แบบนี้ได้นั้นผมอยากจะรู้อย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวครับท่านว่ามันต้องเป็นคนประเภทไหนนะครับท่านผู้ชมประเภทอืมเรียกค่าวาดบรสิทธิ์หรือว่าอะไรสุดแท้แต่คลากระซังนะครับท่านผู้ชมต้องจับตามองอย่างด่วนๆกันเลยทีเดียวเพราะไอ้ตระกูลนี้มันสามัคคีกันอย่างดิบดีนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ลูกออกมาไม่นานโชกุทยานนั้นพ่อก็จะทนอยู่ได้อย่างไรก็ต้องออกมาบ้างนะครับท่านผู้ชมแต่คราวนี้ไม่ได้ออกมา เอ่อกัดอะไรชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นการที่ตำรวจนั้นบุกยึดไปครับท่านเอ้ยบุกไปตรวจฟาร์มนะครับท่านผู้ชมและเจอเอกสารสิทธิ์ที่ดินที่เอาไปหมกไว้นะครับท่านผู้ชมมีการคาดชื่อว่าเป็นชื่อของ อี เอ นั้นด้วยนะครับท่านผู้ชมและในปีสองห้าสามศูนย์นั้นซึ่งผมยังไม่เกิดแต่อย่างใดนั้นได้มีการลงหาเสียงครับท่านจากทวีไกรคุปที่ไปฮุบที่ลุงเซี่ยวนะครับท่านผู้ชมปลูกต้นมะพร้าวไว้หลังหน้าศพเด้งหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจ จะสุดแท้แต่ทราบได้นะครับท่านแต่ทวีไกรคุปบอกว่าได้ที่ดิน เออเออได้ที่ดินนี้มาสองร้อยกว่าไร่นะครับท่านผู้ชมในปีสองห้าสามศูนย์นั้นโดยมีชาวบ้านเป็นพยานมากมายก่ายกองเลยทีเดียวนั้นโดยถ้าเกิดคดีนี้ไม่เป็นที่ออกมานะครับท่านผู้ชมและอนาคตข้างหน้านั้นขายได้ไร่ละหลายล้านเพราะติดถนนใหญ่นะครับท่านก็เป็นสิ่งที่ประสานงานอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ผมพยายามควบคุมมือของผมนะครับท่านไม่ให้มันไปไหนอีกต่อไป ส่วนตอนนี้ครับท่านบิ๊กป้อมก็เจอหน้าเขียกวงแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือว่าสมคิดนั้นเจรจาภาษากายยึดพรรคพลังประชารัฐอาจจะเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องจับตามองโอ้อะไรกันวะเนี่ยแม่มึงอีกแล้วนะครับท่านก็มีแต่ข่าวบุคคลฟาร์มจระเข้ อะไรมั่วไปหมดนะครับท่านผู้ชมทางด้านของแท็กภรัณยูนั้นก็ทนไม่ไหวครับท่านเห็นอีเอนั้นออกมาปะทะกับบุ๋มปนัดดาก็ อันนี้มาจากแท็กภรัณยูนะครับท่านผู้ชมแท็กภรัณยู ดาบเดือดอีเอตายเอ้ยไม่ใช่เสียดายเออแท็กภรัณยูด่าเดือดเสียดายภาษีลั่นคนอย่างจุดๆๆเป็นสสได้กูก็เป็นได้นะครับท่านผู้ชมโดยข่าวสดแจ้งเข้ามาวันนี้นี่เลยโชคุทยามที่ผ่านมา แท็กภรัณยูมาแล้วมองบนบอกเสียดายภาษีถามแรงสสแบบนี้ทำอะไรให้บ้างนอกจากลูกป่าเอ้ยนอกจากลูกป่าก็ไม่มีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมตาฝาดอยู่เรื่อยๆเลยไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรหลังเกิดปมร้อนระหว่างอีเอปารีณากับบุ๋มปนัดดาแฟนคลับแห่เม้นเพียบนะครับท่านโดยแท็กภรัณยูบอกผ่านเฟซบุ๊กว่าผมนี่งงเลยครับมีสส กรวยแบบนี้ อยากจะถามหน่อยทำอะไรให้กูบ้างเสียดายภาษีว่าคนอย่างจุดๆๆมึงหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะครับท่านเป็นสสได้กูก็เป็นได้แบบนี้โถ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 หลายมีละนะครับท่านผู้ชมหลายมีและนั้นไม่ได้กระแทกกระทั่งไปทางบุ๋มปนัดดาแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชม เพราะเขานั้นจะคบใครเป็นคนๆหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่ใช่สิทธิ์ที่เราจะไปเสือกได้นะครับท่านโดยเรื่องนี้นั้นมีบุคคลบางจำพวกครับท่าน ดี เอ็น เอ ยังไม่หาไม่เจอเลยนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาเสือกกับเรื่องคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยครับท่านวุ่นวายกับคนนู้นคนนี้ไปทั่วแนะ ไปบอกให้ไอวี เลี้ยงดูลูกสาวมึงดีๆหน่อย ฮัลโหล พ่อเหรอ อ่าว่าไงลูกเอ๋ เออไอวีทำอะไรอยู่เมื่อวานตำรวจไปบุกค้นบ้านลูกเปล่า ฮะจริงเหรอลูกเอ๋แล้วแบบนี้พ่อควรจะทำอย่างไรดี เอาหัวหมาที่ตำรวจเจอมาแดกก่อน ไม่ทันแล้วเออ let it be นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้ความคืบหน้าอะไรเลยนั้น ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนว่า ไม่มีภาษีเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ฝ่ายบุ๋มปนัดดานะครับท่านฝ่ายในนั้นท่านไปคิดกันเอาเองโดย มันจะออกมา top form ไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เลยส่งผลให้ ผมซึ่งเป็นมือปราบเอนั้นต้องกลับมา return comeback on stage นะครับท่านผู้ชมไม่อยากจะทำข่าวมาแล้วแต่เล่นกับบุ๋มปนัดดานั้นก็ต้องจัดให้อย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเราต้องจับตามองว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนั้น สุดแท้แต่แต่บุ๋มปนัดดาก็ได้ออกมาบอกลั่น ไว้เป็นนัยยะทางการเมืองแล้วว่า เดี๋ยวดิฉันจะสั่งสอนคนขายนั้นก็ไม่ทราบว่าหมายถึงการลงสสหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม แต่ที่อย่างแรกที่ต้องทำเลยคือปรบมือให้กับประชาชนที่เลือก อีเอเข้ามาครับท่าน top form อย่างหยุดยั้งเลือกได้ไงก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมน้ำดีบรรเจิดอย่างเฉิดฉายกันเลยทีเดียวก็เป็นเสียงที่ผมรวบรวมมาแถลงข้างต้นให้ประชาชนได้รับฟังกันครับท่าน โดยวันอาทิตย์นี้ผมอาจจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมก็จึงขอแถลงเรียนไขไว้ก่อนและหากใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็กดให้สักหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลางอย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe และเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพจริงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับท่านทั้งหลาย